ครับ สวัสดีครับ เฮามาอู้เถิงนโยบายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาสักหน่อยนึ่ง เปิ้นบอกว่าปี๋ 65 จะแก้หนี้ <laughs> จาวบ้านก็เลยฝากถามว่า พลเอกประยุทธ์ สรุปแล้วจะหื้อจาวบ้านแก้ผ้าหรือว่าจะแก้หนี้นะ เพราะว่า 3 ปี๋ตี้ผ่านมามันแก้หยังบ่ได้สักอย่างนะครับ คุยลักษณะเปิ้นฮ้องว่าโปรโมชั่นนะครับ คือแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปเรื่อยๆ จะหื้อจาวบ้านแก้ผ้าหรือแก้หนี้ วันนี้หมูกิโลละ 200 เปิ้นฝากถามมา ถามแต๊ๆ พลเอกประยุทธ์ หมูกิโลละ 200 เนี่ย ใผรวย เจ้าสัวใหญ่รวย หรือว่าเกษตรกรรวยครับ รายใหญ่ตี้เปิ้นเลี้ยงหมูคือใผ เหมือนเลี้ยงไก่ เลี้ยงกิ๋นไข่ต่างๆ เวลาของแปงเนี่ย เจ้าสัวใหญ่รวยตึงนั้นน่ะ เปิ้นเลยถามพลเอกประยุทธ์ จะใดบ่แก้เรื่องราคาหมู แล้วผักจีทหารตอนนี้ปลูกไปถึงไหนแล้ว <laughs> ให้ทหารปลูกผักชี วันนี้ไปถึงไหนแล้ว ผมเกยบอกกั๋นนะ พลเอกประยุทธ์จะปลูกผักชีมันบ่ใจ้ง่าย เอาทหารไปปลูกผักชี วันนี้มีขายตลาดไหน พวกจะจ้วยซื้อ บ่ใจ้หยังหรอก ผักชีทหารเนี่ย สอนหื้อทหารไปเลี้ยงหมูดิ หมูมันแปงอะ ก็สั่งต่อดิว่า เฮ้ย ค่ายไหนที่เรามีเยอะ เลี้ยงหมูมันไปเลย อะไรทำนองนี้ดิ อันนี้แหละครับ คือแก้ปัญหาของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา สอนเปิ้นเลี้ยงไก่ เนี่ยหันหลังเนี่ย ก็เนี่ย เลี้ยงไก่ไปสองตั๋วแถมกบเหรอ โอ้โห เอาวางอยู่บนหิ้งนี่ <laughs> เอาละครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะ มาทักท้วงรัฐบาลเรื่องแก้ปัญหาเรื่องนี้ วันนี้ฮู้ก่อ หนี้สาธารณะ 10 ล้านล้านนะครับ 10 ล้านล้านนะครับ คอยดูครับ คอยผ่อปี๋เนี้ย ปี๋ 65 เนี่ย พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะกู้จ๋นเพดาน 70% ของ GDP คอยผ่อนะครับ จาก 50 ขยายเป๋น 60 60 เป๋น 70 วันนี้หนี้สาธารณะจาวบ้านเปิ้นบ่ไหวแล้วครับ มาแบกหนี้นะ รัฐบาลก็แจกอย่างเดียว จาวบ้านก็แบกหนี้เข้าไป เอ้า ถามต่อนะครับ จะแก้หนี้หรือว่าจะหื้อจาวบ้านแก้ผ้าครับ นะ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาแก้ผ้าตั๋วเองก่อนนะครับ แก้ผ้าตั๋วเองก่อน เอาละครับ วันนี้ฝากไว้แต่อี้แล้วครับ ขอบพระคุณครับ